โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอ็น ดี พี พี สไนครับจักรวาลกันเหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้นะผมที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมเรากลับมากันอีกแล้วกับการปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับผมเราก็จะไปปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับผมไปปั่นแชทโลกกันนะครับผมว่าเราจะแต่งตัวแบบนี้นะครับผมเราก็ตั้งชื่อแบบนี้เลยนะครับเป็นเอ็มบักเบลนะครับผมส่วนโปรไฟล์ของเรานะครับผมเราก็ตั้งไว้แล้วนะครับผมว่าผู้หญิงจะตึงไม่ได้เลยเหรอฮะพร้อม IG ของใครก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมอ่าก็มั่วๆขึ้นมาเนาะเขียนมั่วๆมาก็นะครับผมประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะเอ้ยขอตั้งเพิ่มหน่อยเป็นอายุหน่อยแล้วกันวันนี้เราก็จะไปเอ่อปั่นแชทโลกกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเอ่อเป็น สิบเจ็ด วาย แล้วกันจะได้แบบเด็กๆหน่อย จะได้ดูเด็กโอเค สิบเจ็ด วาย ประมาณนี้นะครับผมอ่า โอเคตอนนี้เราก็กลายเป็นเด็กแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเราจะสุ่มแชทโลกไปปั่นครับแต่ว่าวันนี้นะผมเราก็จะเปิดไมค์ด้วยนะครับผมซึ่งเราจะใช้แอปปลอมเสียงอ่าเราจะปลอมเสียงเป็นผู้หญิงเพื่อที่ไปจีบผู้ชายหรือว่าไปปั่นแชทโลกเนี่ยแหละปะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงผู้ชายนี่จะตั้งใจเล่นเกมหรือเปล่านะครับผมถ้ามีผู้หญิงเข้ามาในตี้นี่ก็คงจะตั้งใจเล่นเกมกันน่าดูนะครับผมปะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทุกคนช่วยฟังเสียงก่อนนะครับผมแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าเอ้ยไอเสียงเนี่ยมันเหมือนไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนเสียงไหมต้องทำยังไงต้องดัดเสียงเพิ่มหรือเปล่าต้องแบบสวัสดีค่ะหนู เอ็น ดี พี พี นะคะอย่างเงี้ยไหมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเสียงกันดูนะครับผมเพราะว่าเสียงผมเนี่ยเป็นโทนต่ำมันก็เลยแบบใช้แอปแปลงเสียงมันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะแต่ทุกคนช่วยวิเคราะห์หน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับและที่เราเอ่อทำคลิปมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าพี่พูดเร็วเนี่ยมันก็จะแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยนะแบบ เอ ไอ มันฟังไม่รู้เรื่องพี่แบบถ้าพี่พูดเร็วเกินไปอ่ะพี่พูดช้าๆแล้วก็ไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับผมพี่ก็จะพูดให้น้อยลงนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ดูเนียนมากขึ้นเนาะแต่เราจะไปใช้คำพูดยังไงดีนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันป่ะเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเอ่อเสียงผู้หญิงแล้วนะคะไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงมากขนาดไหนเนาะแต่ว่าเราก็เป็นเสียงผู้หญิงแล้วแหละซึ่งวันนี้นะหนูเอ็มก็จะมาสุ่มแบบแชทโลกนะคะด้วยการเป็นผู้หญิงอันนี้ก็คือดูผมทำเสียงแบบเสียงทุ้มๆมาเสียงแบบเสียงต่ำๆปกติเดี๋ยวลองดัดเสียงมาสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือดัดเสียงเองนะไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนกันให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์กันหน่อยนะว่าอันเนี้ยเหมือนหรือเปล่าอันนี้ก็คือจะดัดเสียงไม่แน่ลงนะเหมือนแบบอืมต้องติดทุกที่ป่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนมากแค่ไหนแต่ในชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะทำเสียงเลยไปก่อนนะคะถ้าทำเสียงแบบนี้เนี่ยก็คือคอพังแน่นอนโอเคปะเดี๋ยวเราทำเสียงกันนะปกตินะผมอันนี้ก็จะเป็นเสียงปกติค่ะไม่รู้เป็นผู้หญิงหรือเปล่านะแต่เราต้องเราที่จุดเชื้อโรคกันเลยปะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มเชื้อโรคกันเลยนะครับ
และก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเราจะไป หนึ่งแสนซับด้วยกัน
เฮ้ยพี่เขาเล่นในโทรทัศน์ด้วย
อืม
ไมโครเวฟ
นะฮะ
ฮะ ไมโครเวฟ
ได้
ไหมพี่เล่นในโทรทัศน์
ไมโครเวฟ
ไม่ไม่ใช่ไมโครเวฟต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่แล้ว
อ้าวเหรอ อ๋อ
เอ้ยเหลี่ยมอะไรอ่ะ
อะไรสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันเป็นโทรศัพท์ไม่โทรทัศน์
ไปเบเก่งซะแล้ว
พี่ออยเขาว่าพี่ตาเขยอ่ะ
โอ้โหแรงอ่ะโอ้ น้อยอ่ะน้อย
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราแบกเอง
แล้วฉะนั้นเราต้องกินก่อน
กินก่อนนะอะไรก็คือแบบเอามันกินบ้างเนี่ยนะ
อืม
นี่คืออะไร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 มากินอ่างนี่ไง นี่คือนี่คือมากินอ่างไง
จบจับจบจับเลยนะ
จบเจอจบเจออะไร
โดนโดนพี่โดน อ่ายัง ยังมีบวกสามอยู่เลย
โอ้ ฝั่งตรงข้ามมาเป็นแคนเลยอ่ะ
เอาแล้วพี่เคยกลัวปะผมแม่งให้หมดอ่ะ
ที่อยู่มากับตัวตึง
มาพี่ผมผมเองผมหัวตะไลอ่ะพวกพี่อยู่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์มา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 
<laughs> แต่ไม่กลัวเรามีพวกเธออยู่อะเราเชื่อว่าเธอตึง
แป๊บนึง เราเปิดเปิดอะไรแป๊บนึงขอขอเปิดอะไรแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
อะไรอี เวียน
โอเคเปิดละ ล็อกหัวล้านเปอร์เซ็นต์อะ
ปล่อยปล่อยปล่อยโฟหรือเปล่า
โอ้
อ่ะพี่มาล็อกหัวล้านเปอร์เซ็นต์พี่มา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 
อดี
ไม่ดีอ่ะกูกูทำไม่อะไรกูไม่รู้เนี่ย
เท้าอินข้างบน
แล้วโดนลุมอ่ะ
พี่เออ
เนี่ยเจ็บแล้วเนี่ย เรา
อุ้ยโดนหัว
เฮ้ย พวกพี่อยู่นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์มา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 
<laughs>
พี่มันมาจากไหนไม่รู้อะ
อย่างนี้มันดาวแล้วอ่ะฟังผมตอนนี้คือวันละ
ไม่ไม่ไม่คือผมอ่อนให้มันไงตาแรก
ไหนไหนไหนให้บอกฉันแม่ล่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่คือเกมแรกผมอ่อนให้เขา
โอ้มันให้
เกมให้
เออคือตอนเกมแรกผมอ่อนอ่อนให้เขาไง
เกมแรกก่อนให้เขาก่อน มาที่
อุ้ย
ลูกเขาหาว่ากูป่วยหรือเปล่า
ที่เขียนเลยเขียนแต่งหน้าผมก็เขียนเลย
โอ้โห แต่เรื่องอะไรวะเราสิ
อ่านั่งเล่นแหละ
อืมอืมอืม
อะไรกินอะไรวินกินได้เยอะกินไม่เอากินไม่กินไม่เลือกอะวินกินไม่เลือก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตีคอแล้วตีคอแล้ว
เกือบตาย ไปดูเองเหมือนมันกับเสือ
ตอนนี้หนึ่งสี่ดี เฮ้ยชอบพี่อะไรมาเล่นอะไรตอนเนี้ย ปิดกันไปกัน นี่ไง
อุ้ยอีกแล้ว
นี่ไง ต้องเป็นเพื่อนเลย
เอาใหม่
อะไรวินเดินอะไรอ่ะ น้อยอ่ะ
มันไม่ ผมโดนลุม
จะร่วง
พี่ยิงไม่โดนพี่ พี่ วางเป้านิ่งๆพี่วางเป้านิ่งๆพี่ออยดีกว่ากับจุน
มันอยู่ไหนอ่ะ
นมจีน
อุ้ย ตัวนี้โดนหนึ่งอ่ะ
พี่ออยไป <coughs> มันชุบกันน่ะ
อันนี้คือ อ่อนอ่อนให้ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอ่ะ
อืมอืม
อ่อนให้เขาก่อนเหรอ
อืม อืม
มา
ตอนนี้เขาสามเกมก่อน
แล้วเราขอหัดเล่นสไนได้ไหม
เอาจริง โชว์ไปพี่สนายอ่ะเล่นเลยเล่นเลย
ขอหัดเล่นหน่อย
เอาเลยพี่
เดี๋ยวโลกเขาดูว่าใน
ผมไม่ซี พี่ซีปะเนี่ยพี่พี่ซีพี่พี่ซีดาดาดาวปะเนี่ย
ตี
เฮ้ย
ไว้ก่อนเลยพี่
<laughs> ยาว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 
กำลังจะบอกว่าผมไม่ซี
เราไม่ตีหรอก
<laughs>
เพราะว่าเราตึงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาดูพี่ว่าเล่น
ตู้ฮะอะไรนะ
เล่นใน โทรทัศน์กันตัวหนึ่ง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้รีแล้วนะ พรุ่งนี้ก็รีแล้วนะพี่
สี่สี่ลีเหรอ
รู้ปะเนี่ย ใช่
เวลายังไม่สองร้อยดาวเลยอ่ะ
มันรีพรุ่งเนี้ย
โอ้โหมันแดงอยู่ดีเลยพี่เอ้ย
ไม่ต้องเอาหรอกสองร้อยดาว
มันแดงอยู่ดี
พี่ผมยังไม่ master เลยนะเอา
ดาว
โอ้ยเอาดี
ฮะ มันไม่ดาวพี่เจ็บมากอะ
ก็ยิงมั่วๆโดนเฉยเลยอ่ะ
สวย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 
เหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
เนี่ยดูความคมสไน
บ้านผม
มันเห็น
พี่ไม่ปล่อยเหมาอ่ะ
ไปยังไงอ่ะเราเพิ่งหัดเล่นเอง
โอเคพี่
เอาทำไมอะไรไป ดีวาย
แต่ต้องแกล้งเหรอแกล้งเลยไม่เป็นแกล้งอะไรไปก่อน มาซื้อที่ไหนได้สมบอกแล้วป่ะ
อุ้ยกู
ต้องแกล้งอะไรไม่เป็นนะได้อะไรไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยยิงตึง
โอเคดีวาย ตัวพี่เอาปะเนี่ย
ทำสูงทำสูง
พี่
อุ้ยจะไม่เล่นเหรอ
ผมเล่นไม่เป็นพี่แต่
แล้วเราขอนะเรากำลังหัดเล่นอยู่
จัดไอ้จัด
เกม ไฟว์เอ็ม
แล้ว
โดนแบนอ่ะเราก็เลยต้องมาเล่น ฟีฟาย แทน
อะไรนะพี่
ไฟว์ เอ็ม โดนแบนอ่ะ
อ้าว
เราก็เลยต้องมาหันมาเล่นฟีฟาย
พี่เป็นเรือนเหรอ พี่พี่เป็นเรือนเหรอ
พี่เรียนเหรอ
อะ
ข้างหน้าวินข้างหน้าสองตัวเลย
พี่เรือนเหรอ
ไม่เหลือ
เนี่ย หน้าวินวิน
พี่แกงโอริโอเหรอ
โอ้
ไม่ใช่
พี่อะไรพี่พี่เป็นแก๊งโอริโอเหรอ ตัว อยู่แก๊งโอริโอแน่เลย
ไม่ไม่ได้ยิงใครเลย
สวยพี่
เราโดนยิงเฉยๆโดนอ่ะ
ใจเย็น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 
ไอ้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขนมติดคอ
มาละ หน้าเห็นไป
ใครตึงอ่ะ
ลองพี่
ไหน
ทำไมตึงจัง
ลองสองพี่
อะ แต่โอ้บ้านเรารายงานนะ
โอ้ ยิงโปรพี่
ฮะ ไม่น่าชมเลย
ไอ้วาวอยู่บนหลังคาก็จะรั่ว
นะ
ตัวตรงล้อตรงล้อพี่รั้วรั้วฝั่งนู้นอะ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ได้สองหัวแล้วกูหน่อย
ผู้อยู่หน้าเรา
เอาพี่พี่พี่ได้เมสามพัน
พวกเราตุยเลย
พี่ได้เมสามพันไม่ได้สามคิวพี่ อะ
ฮะ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
อะ
ไอ้เมย์ทั้งสามพันได้ยังไง
โอ้ย พี่โดนส่ง
ไหว ไหว
ไหวคิว
ถ้าไม่ไหวให้ห้าบาท
มาอยู่แล้ว
ส่งจะให้จริงสงสัยจะให้จริงมาละ
ฮะ
เออ
เอ้ยมึงจะหล่อยทำไมวะ
ของ
ผมไม่เห็นอะอะไรวะอะไรไฟเอ็มไฟเอ็มอะเออตั้งช่างแม่งเหอะลืมละ
ในวัยรุ่นเฟรม
อะไรวะ
เออโดนยิง
เออ เออ ไอเขาจะสั่งปิดไฟเอ็มใช่ไหมแล้วแม่งมันมีตัวคนลามมาฟรีฟุยอะ
เออเห็นเนี่ย
เห็นปะเออ
ตายสองตัวเลยอ่ะ
ผมเอาไหนเขาแป๊บนึงจะตายอ่ะ
ตรงไหน
ฝั่งข้างบนเขามีปะ หรือว่ามีแต่ข้างล่าง
มันไม่เห็นนะ อยู่ข้างล่าง
มันเป็นไอ้พันยาไม่ขึ้นวะ กูหน่อยแล้วนะเว้ยสัตว์
ข้างหน้าน่ะเอ่อตรงคอนเทนเนอร์ ตรงไงอ่ะ
หลังเราสองตัวเลยอ่ะ
คอนเทนเนอร์
ว้าว
ไปไป
เฮ้ยพี่ทำไมคมจังวะ เว้ย
ดาว
ตาย
ว่าเกือบแพ้แล้วอ่ะ
ตายพี่มันไม่ได้ดาวพี่มันตาย
เอาตาย เขาดักเราคนเดียวเลยอ่ะ
ฮะ ไอ้ damage พี่เขาแม่งเท่าไหร่แล้วนะ damage พี่เขา
สี่พันเอง
พันเอาผมพันสามอีก
พี่ตัดมาที่เราดิพี่พี่ตัดมาที่เราดิ
เราเรายิงเรายิงแต่หัว
พี่ไม่ปูไหมก็เข้าใจได้เว้ย
เอ้ย
โอ้ย
เราเพิ่งหัดเล่นเองเราเราเล่นไฟไปมา
เฮ้ยพี่อย่ามาเอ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 าซองความผมพี่เอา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  เดี๋ยวพี่เอาเลยเลยเลย
เดี๋ยวพี่เล่นทองไอ้เนี่ยพี่เล่นทองสามอะทองยาวแล้ว
หน้าเรามีตัวหนึ่งนะ
มาเหอะแม่งไม่เคยกวายสัตว์ไอ้สัตว์
สาม เอ้ยมันสกิลใบอ่ะ
พี่เป็นใบ้เหรอ
ใช่ละ เป็นใบพูดไม่ได้
แล้ว ในอีกตัวหนึ่งอ่ะ ข้างล่าง ดาว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาวิ่งมาให้เรายิงอ่ะเราเราก็กดยิงโง่ๆเฉยๆมันก็โดนนะ
ไอ้เหี้ยกูยิงไปสี่เม็ดไม่ตายไอ้สัตว์จะรั่ว ไอ้เหี้ยผมผมยิงไปสี่เม็ดอะพี่แม่งไม่โดนอะ
น้อยอ่ะ ไม่
งั้นเดี๋ยวเราเราไปเล่นกับผัวกันนะ
พี่ทำไปทำไมน่ะ